ด้วยนะครับผมรายการBK Gaming YT นะครับวันนี้จะมา แก้ปัญหานะครับผมคนที่อาจจะไม่รู้นะครับเวลาเข้าเซิร์ฟอะไรวะ Hypixel Pocket นะครับผมก็มันจะเป็นแบบนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็หลุดสัตว์ เอาใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคแป๊บนึงเข้าไปได้ ทำไมเข้าไม่ได้ เอา เข้า 3B เดอะแก๊งทำไม 3D ไม่ 3B เอ้ย 3B ถูกแล้วนะครับ มันนักกุหลุดสัตว์ในคอนเด็ก โอเคแป๊บนึง โอเคเข้าได้แล้วเราแก้ปัญหาแบบ ไอ้ที่ว่าเซิร์ฟแม่งกระตุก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  สำหรับคนที่ยังไม่ แล้วไม่กระตุกไม่พูดอะไรเหรอ ทำไม มันกระตุกนะครับผม โอเคนะครับมันก็จะกระตุกนะครับ ซึ่ง ก็ง่ายๆเลยครับที่คน ที่ไม่รู้ครับชอบออกเข้าใหม่ ก็ทับ บัตตี้ แล้วทำไมไม่ไป นะเมื่อกี้ผมทำแล้วมันไปแน่นอน พอมันขึ้นสีเขียวมันก็จะไปนะครับผม แค่นี้ง่ายๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ที่จะกดไลค์และ subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจติดตามคลิปต่อไปด้วยบ๊ายบาย